สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด BNK48 กักตัว เฌอปรางอรไข่มุกจีจี้หลังไปถ่ายรายการกับบอลเชิญยิ้ม BNK48 สั่งกักตัวเฌอปรางอรไข่มุกจีจี้สังเกตอาการ 14 วันหลังไปถ่ายรายการกับบอลเชิญยิ้มที่ติดโควิดคอยรายงานอาการกับบริษัทอย่างใกล้ชิดวันที่ 11 เมษายน 64 Facebook BNK48 ได้ออกแถลงการโดยระบุข้อความว่าแถลงการจากบริษัท Independent Artist Management จำกัดเกี่ยวกับสมาชิก BNK48 เนื่องด้วยสมาชิก BNK48 จำนวน 4 คนได้แก่เฌอปราง อร ไข่มุกและจีจี้ได้มีการไปถ่ายทำรายการ Hollywood Game Night เมื่อวันพุธที่ 7 เมษายน 2564 โดยมีหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันคือคุณบอลเชิญยิ้มร่วมถ่ายทำในวันดังกล่าวและทางคุณบอลได้มีการประกาศว่าตรวจพบเชื้อโควิด -19 เมื่อวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาดังนั้นทางบริษัทจึงได้ให้สมาชิกที่ไปถ่ายทำรายการในวันดังกล่าวทั้ง 4 คนกักตัวเพื่อสังเกตอาการเป็นระยะเวลา 14 วันจนถึงวันที่ 21 เมษายน 2564 รวมถึงให้คอยรายงานอาการกับทางบริษัทอย่างใกล้ชิดและจะนำไปทำการตรวจเชื้อทันทีหากมีอาการอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอให้สาวๆ BNK48 ทั้ง 4 คนปลอดภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ